วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านเบอร์เกอร์สุดฮิตจากนิวยอร์กที่หากินไม่ได้ในประเทศไทย กินเสร็จก็ไปดูน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลก พร้อมรีวิวกิจกรรมสุดน่าตื่นเต้นบนชั้น ห้า ของห้าง Jewel
เจอเพื่อนลุงตู่ด้วย
หลังจากนั้นเราจะมารีวิวการเข้าเมืองด้วย mrt ทุกขั้นตอน แถมเกือบโดนพี่เขาจับอีก บอกได้เลยว่าการมาเที่ยวที่นี่ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าเราหาที่พักกันไม่เจอสักที ซึ่งทำไมเราถึงหาไม่เจอ และจะไปเช็คอินได้ก่อนมืดไหม ไปชมได้แล้วในทริปสิงคโปร์ อี พี สอง หลังจากที่เราผ่านตมสิงคโปร์เข้ามาได้แล้ว ที่แรกที่ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนั่นก็คือ ห้างสรรพสินค้า Jewel ซึ่งอยู่ติดกับสนามบินชางงีเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปชมกัน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาร้าน Shake Shack นะครับ ก็ตอนนี้ สองโมงแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราเปลี่ยนซิมการ์ดเนี่ยมันจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เราได้แบบว่าซิมการ์ดแบบแถม EZ-Link มาด้วยเนาะ ดีมากคุ้มมาก นี่เขามีสามเหรียญอยู่ในบัตรด้วยให้ฟรีเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเดิน ไปละ เพราะว่า สายสุดๆ ไม่รู้ว่าจะคนเยอะไหม ไปลุ้นกัน ก็ตรงนี้จะเป็นทาง เดินไป Jewel เพราะร้าน Shake Shack มันอยู่แถว Jewel เนาะ นี่ โอเค เมื่อกี้เรามาถึงตัว Jewel แล้วเนาะ แต่ว่าเราจะตามไปกินอาหารกลางวันก่อน เพราะเราไม่ได้กินอะไรเลย หิวมาก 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 มันมาถึงปุ๊บมันอยู่ชั้นสาม เราก็ลงมาชั้นหนึ่ง แล้วก็เดินตรงมาทางนี้ มาทางซ้าย โอเค
และร้านที่เรามาชื่อร้าน Shake Shack เป็นร้านเบอร์เกอร์สุดฮิตจากนิวยอร์กที่ใครมาถึง Jewel ก็ต้องกิน เพราะว่าไม่มีสาขาที่ประเทศไทยนั่นเอง แต่ได้ข่าวว่าจะมาเปิดในไทยเร็วๆนี้นะ ไปชิมกันว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
อันนี้คือเราสั่งเองแล้วก็ จ่ายเอง ก็สั่งเบอร์เกอร์มาชุดหนึ่งแล้วก็เฟรนช์ฟรายมาชุดหนึ่งเนาะแล้วก็กินด้วยกัน เดี๋ยวเราจะได้ รีบไปเช็คอินเข้าที่พักต่อเนาะขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือสั่งอาหารก่อน พอสั่งอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่เลขบัตรคิวเข้าไป ใส่เสร็จก็จ่ายตังค์เอาบัตรที่เรามีเนาะเช่นบัตร YouTrip บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าบัตร YouTrip หรือบัตรพวกที่มันใช้ต่างประเทศอ่ะจะคุ้มกว่าเนาะจะไม่เสียค่าธรรมเนียมก็สามารถจ่ายได้โดยตรงเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอบัตรคิวดังขึ้นมาแล้วเราก็จะมารับ ของที่ที่นี่ Pick up here ตรงนี้
อ่ะขึ้นบนกัน
โอเค อ่ะ
ว้าว
เป็นไงคะเยอะไหม
เราก็หยิบมัสตาร์ดไปเลยจ้า บวกกับซอสเลยนะจ๊ะ
บริการน้ำฟรีด้วยนะครับน้ำดื่ม แล้วก็จุดล้างมือ ก็มีสบู่ก่อนแล้วก็น้ำแล้วเชชชู่อยู่ไหน อุ้ยนี่ไงเชชชู่โอ้โหสุดยอด ฉีกอย่างชุยเลยครับ
ข้างบนก็มีอยู่
ฮะ โซย
เมนูนี้นะคะเราเสียไปทั้งหมด สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์สิงคโปร์นั่นเองก็
เบอร์เกอร์อะไรครับเลย
สิบเอ็ดจุดหก ดอลลาร์สิงคโปร์
เป็นไปอ่ะ
ห้าจุด
เฮ้ยมาแล้ว
เก้า ปินบอกคิดถึง
ไหนไหนไหนนัตตี้
คิดถึง เค เอฟ ซี จังเลย
น้ำเป๊ปซี่แก้วละหนึ่งร้อยบาท
สี่ดอลพอดีป่ะ
เขากินหมดเลย
ห้า
โอ้โห
เกินร้อยอีก
เกินอีก
เกินร้อยอีก
ไม่นัตตี้อะไรครับเนี่ย
อืมอร่อย
อร่อยปะ
มัสตาร์ดอร่อย
ทำไมกูว่ามันเฉยๆวะมึงว่าไง
เฉยๆแต่มัสตาร์ดอร่อย
จริงปะเนี่ย หรอไหนอันไหนไหนไหนมัสตาร์ดวะ
หมดแล้วอ่ะ นี่บีบมา
นี่นี่อ่ะมัสตาร์ดไปกิน
กินเปล่าๆนะเฮ้ยหยอดมัสตาร์ด
ไม่แต่มัสตาร์ดมันก็เหมือนของประเทศไทยไอ้เหี้ยไม่ต่างกันหรอกแต่แค่ของไทยมันไม่มีให้ใส่ ก็เมื่อกี้มันเทียบไปนะมันต้องกดเมื่อกี้
เนื้อแบบเนื้อเลยอ่ะ
อืมหอมมาก
โอเค
นี่ไงกูกินไม่ได้ลาย
เขียนที่โอเค กางเกงขาวไม่ใช่
กางเกงขาวอ่ะ
โบ๊ทเบอร์อะไร
เป็นไงเป็นไง จริงเหรอ
เป็นเนื้อ smoke รมควัน
อืม
กลิ่นขึ้นมาเลย
กินอะไร
ไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนบ้านเราแน่นอน
ตอนนี้นะครับก็กำลัง หาเบอร์ของแต่ละคนอยู่นะเพิ่งเจอว่ามันอยู่ตรงตรงพลาสติกก็นี่ เบอร์อยู่ตรงนี้นะเผื่อใครซื้อซิมการ์ดแล้วไม่รู้เบอร์ตัวเองว่าเป็นเบอร์อะไรแต่ที่นี่เขาร้านเบอร์เกอร์เขาดังแล้วก็เป็นฟรายชีสนี่แหละ จะเป็นยังไงไปชมกัน
ทำยังไงให้มัน โทษทีแล้วกัน
เออเนี่ยน้ำมาอยู่นี่ น้ำแม่งก็ไม่ค่อยเย็น
Jewel changi airport เป็นห้างที่ติดกับสนามบินชางงีที่เคยถูกจัดว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกัน เจ็ด ปีซ้อน ซึ่งใช้งบสร้างประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท ภายนอกถูกออกแบบให้เหมือนเครื่องเพชรสมชื่อ ส่วนภายในเขาเหมือนยกป่าทั้งผืนเข้ามาปลูกในห้าง โดยมีพืชพันธุ์ที่แตกต่างกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องอวตารออกแบบโดยคุณลุงโมเซ่ซาฟไดที่เป็นผู้ก่อตั้งและหัวหน้าทีมสถาปนิก และสิ่งที่ห้ามพลาดที่ผมจะพาทุกคนไปดูก็คือ The เอช เอส บี ซี Rain Vortex ที่เป็นน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลก
ก็ตอนนี้คนเยอะมาก ตรงนี้เขาจะมีที่นั่ง ต่างๆเนาะให้กับทุกคนเนี่ย มันก็จะมีที่ถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีจุดแบบจ้องกล้องกล้องกล้องให้คนออกมาถ่ายรูป
โดยตอนกลางคืนน้ำตกแห่งนี้ก็จะมีการโชว์ไฟด้วยนะ ซึ่งจะมีรอบ สองทุ่มและ สามทุ่ม แต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเพิ่มรอบ สี่ทุ่มให้อีกรอบนึง โชว์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เราก็ตอนนี้เราอยู่กันชั้นล่างสุดเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายตรงข้างบนหน่อยเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะถ่ายแล้วมันจะมองไม่เห็นตัวกลมๆข้างบนนี้ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเต็มๆเท่าไหร่ อาจจะยังเห็นไม่ชัด
Few moments later.
แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสองแล้วเดินขึ้นไปเลื่อนมาตรงนี้ ผมว่ามุมตรงนี้สวยกว่าเพราะว่าเห็นทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาให้ดูเนาะว่ามุมตรงนี้จะเห็นเป็นยังไงเนาะ ก็ขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นโค้งอย่างนี้ เป็นแบบนี้ มีจุดเดียวชั้นสองของชั้นสองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรูปกัน ไป เป็นไงคะน้ำตกอันนี้ชอบไหม
สวยมากก็คือเรารู้จุดมุมถ่ายรูปแล้วก็คือไปถ่ายที่มันไม่ใช่ชั้นเบสชั้นพื้นตรงเนี้ยค่ะ ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามหรือชั้นบนสุดก็ได้มันก็จะสวยกว่า
เออ
เพราะว่าเราควรจะถ่ายเห็นกลมๆตรงนี้
ใช่มันจะสวยกว่าแต่แล้วแต่คนชอบนะ เดี๋ยวก็มีทั้งสองมุมให้ทุกคนดูแหละ อะไรประมาณนั้น ไอ้ตรงตรงเนี้ยน่าจะเสียตังค์ปะไอ้ข้างบนเนี้ย
น่าจะ
ไอ้ข้างบนเนี่ยที่ผมว่าเนี่ยก็คือ Canopy Bridge ซึ่งเป็นสะพานกระจกใสสูง ยี่สิบสาม เมตร ให้เราชมวิวน้ำตกอีกมุมนึงซึ่งสวยมาก แต่ตอนเดินข้ามสะพานก็อาจจะเสียวนิดนึงสำหรับคนที่กลัวความสูงนะ โดยสะพานนี้ต้องเสียค่าเข้าคนละ แปด ดอลลาร์สิงคโปร์ ส่วนทางเข้าก็จะอยู่บนชั้น ห้า ซึ่งจริงๆแล้วชั้นนี้จะมีกิจกรรมให้เราทำอีกมากมายเลย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โซนแรกจะเป็นเขาวงกตเนาะก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันก็คือ Hedge Maze เป็นเขาวงกตต้นไม้ และ Mirror Maze ที่เป็นเขาวงกตแบบกระจก สองที่นี้ต้องเสียค่าเข้าแยกกันนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นโซนของ Canopy Park ซึ่งที่นี่เสียค่าเข้าครั้งเดียวแต่สามารถเที่ยวได้ถึง สี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเรียกว่า Topiary Walk เป็นเส้นทางเดินชมพันไม้ที่เขาจะทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอ Discovery Slide เป็นสไลเดอร์ สี่ ทิศทางที่เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆ แต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เหมือนกัน เดินถัดมาอีกนิดก็จะพบ Foggy Bowl เป็นลานกว้างๆที่จะมีหมอกลอยขึ้นมาจากหลุม และโซนสุดท้ายเรียกว่า Petal Garden เป็นสวนที่มีดอกไม้เยอะมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องเสียค่าเข้า ห้า ดอลลาร์สิงคโปร์ โซนต่อมามีชื่อว่า Manura Skynet เป็นทางเดินตาข่ายท่ามกลางสวนป่า ซึ่งมี สอง แบบอีกเช่นกัน แบบแรกเรียกว่า walking จะเป็นทางเดินง่ายๆ ส่วนแบบที่ สอง เรียกว่า bouncing จะเป็นทางเดินที่ต้องปีนป่ายสักหน่อย สองที่นี้ต้องเสียค่าเข้าต่างหากอีกนะ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถซื้อตั๋วค่าเข้าได้ใน Klook ซื้อในนี้จะได้ราคาถูกกว่าหน้างาน แต่แนะนำว่าไปถึงก่อนแล้วค่อยซื้อนะ ไม่งั้นเราอาจจะเสียตั๋วฟรีได้เพราะว่าบัตรมันยกเลิกไม่ได้ แพ็กเกจจะมีรายละเอียดตามนี้เลย
คือที่ถ่ายรูปเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงข้ามกับสะพานสีกระจกอันนี้เนาะก็อยู่ตรงนี้ให้ดู อ่ะอยู่ข้างบนนี้เลยถ้าใครจะมาถ่ายรูปเนี่ยก็ มาถ่ายตรงนี้ได้นะครับไปเช็คบิลที่พักกันต่อละ
ไม่แต่สเปซ
อันนี้พักกันที่ไหนครับเนี่ยสองคนนี้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงของของของเซนนะ
ชั่วโมงหนึ่ง
แล้วของเรา
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
เท่ากัน
โอเคตาย
มันไม่ไกลกันมาก
จบละโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักเดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปขึ้น mrt ยังไงไปไปดูที่ เอ็มอาร์
ไม่ไม่ให้ปิดกล้อง
ที ฮะ
ไม่ให้ปิดกล้องมึงอย่ามือไปปิดกล้องนะ
เอ้ย เดี๋ยวโอเคก็ตอนนี้เราก็พยายามจะไปกันที่ Terminal หนึ่งเนาะว่าเราเจอพี่ๆที่เขาเป็นเพื่อนของลุงตู่เนาะ จะไปแกล้งพี่เขาเยอะเดี๋ยวพี่เขาจับจริง ไปครับ SkyTrain
Terminal สาม
โบกมือบ๊ายบายพี่เขา SkyTrain to Terminal สามเนาะแล้วเราก็จะตั้งนั่ง mrt จาก Terminal สามเข้าเมืองเนาะ เมื่อกี้รถไฟเพิ่งเพิ่งออกไป เมื่อตะกี้นี้เลยก็เศร้ามาก ยี่ขับอะไรวะ
มีคนชั่งน้ำหนักตัวเองบนที่ชั่งกระเป๋า
ใช่เหรอแล้วทำไง
ก็ก็ทำไงก็ชั่งอ่ะแล้วก็ดูเลข
อ๋อ คือตอนนี้เราอยู่ Terminal หนึ่งนะเราก็นั่งรถไฟนี้ไปที่ Terminal สามเพื่อขึ้น mrt
<laughs> คว้าไม่ทัน
โอเคก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปที่ mrt at บี ทู โอ้ อ่าถึง mrt แล้วนะครับ ดูดิเหลือเท่าไหร่ อุ้ย อีโย Run. เฮ้ยไปเร็วไปเร็วเอาไอ้เหี้ยโมดไอ้เหี้ยโมดเหี้ยโมดเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไอ้บอส ยังคิวอยู่อีก
ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษนะคะห้อยคอเลย สำหรับบัตร Easy Link ตีดแบบสบายๆ ไม่หายด้วยแล้วก็รวดเร็วไว้อย่างนี้เลย
ไม่ต้องใส่กระเป๋าชักเข้าชักออก
ไม่ต้องใส่กระเป๋าหยิบเข้าหยิบออกเดี๋ยวพาสปอร์ตหล่นเดี๋ยวเงินหล่นนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ mrt สถานีชางงี airport เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟคันนี้ไปอีกสองสถานีไปลงสถานี ทาน่ามีล่าอ่าใช่ก็อีกสองสถานีเท่านั้นแล้วก็ไปต่ออีกขบวนหนึ่งไปลงที่สถานีบูกิสนะ ที่ผมอยู่เนาะรถไฟกำลังจะออกแล้วที่นี่นะครับมีกฎนะครับว่า
เป็นคอนเทนต์อีกแล้ว
ว่าห้ามห้ามโทรศัพท์นะแล้วก็ห้ามพูดแล้ว
ไม่จริงๆไม่ได้พูดใส่เสียงมา
เออ อ๋อเออใช่เบาๆแล้วอันเนี้ยห้ามไอใช่ไหม
โน่นมึงมาพูดอะไรเนี่ย
เออใช่
อันนี้เราไม่ได้พูดเราใส่เสียงเข้ามาในวิดีโอ
เออใช่เราอันนี้เราลิปซิงกันอยู่ เวลาเราเข้าเมืองนะเราก็ดูง่ายๆโดยการที่ป้ายเขาจะมีบอกนะว่า to city ก็คือการเข้าเมือง
ตู้ให้หญิงล้วน
Doors are closing.
เอ็มบาคาร่าไม่ได้ใช้สมองเลย
โอเคนะก็ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานี บูกิสแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เราใช้ ค่า mrt ไปเท่าไหร่ มีอยู่สามดอลนะตอนแรก เหลือ หนึ่งจุดหก เอ้ยเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งหก โหครั้งแรกครั้งแรก
เราต้องเติมตังค์นะเราขึ้นแรงได้แล้ว
เออ แต่เรามาไกลอยู่
คุณทำแม็กไง
คุณทำแม็กมั่วนะ ทางออกบีทางนู้น
ผิดแล้วตั้งแต่แรก
ทางออกบีทางออกบีเราใช้เวลาเดินทางมาที่นี่นี่ชั่วโมงหนึ่งเลยนะจากสนามบินเนี่ยนานมาก
ขนาดนั่ง mrt นะ
ไม่ใช่ไม่น่าเชื่อว่านานขนาดนี้
มันมัน
คือผ่านนั่ง mrt ผ่านมานี่บ้านเมืองเขารถน้อยมากสะอาดมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่พักนะคะลุ้นกันว่าเราจะถึงที่พักเร็วไหมเพราะว่าภารกิจต่อไปของเราต้องไปที่ชัยนาทาวค่ะนัดกับเพื่อนไว้ตอนประมาณห้าโมงครึ่งตอนนี้สี่โมงนิดๆ
ใช่ สายไม่ไหวครับสายไม่ไหว ดูโอ้โห ถึงแล้วนี่เราออกมาจาก mrt อะไรนะเนี่ยมัคโขนงเหร
เจริญแล้วอ่ะ
ได้เลย
อ๋อตู่ไม่เป็นนายก
อย่านที่พักของเรานะครับอยู่บนถนนอาหรับสตรีท ซึ่งเป็นถนนที่มีแต่คน อาหรับอาหรับนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีคนอาหรับเยอะจริงตามชื่อหรือเปล่าโอเคไฟแดงมาแล้ว นี่ครับคนกำลังข้ามถนน นี่นะครับเจออาหรับแล้วสองคน
ไม่มีซุ้มแบบว่าตรงวัดเจริญเลย
<laughs> ชอบอ่ะชอบ
เฮ้ยนี่เขาอยู่ให้เราเฮ้ย
ดูดิคนต้องหยุดให้รถอ่ะเอ้ยไม่ใช่รถต้องหยุดให้คน
ไม่แล้วทำไมมันมาหยุดแบบนี้วะ
เฮ้ยรถหยุดจริงเขาบอกว่ารถแม่งหยุดจริงนี่คือแบบของแท้แน่นอน ครั้งแรก
รถเสียไง
เออรถเสียเฮ้ยก็ตรงนี้เนี่ยตอนเราเดินไปเนี่ยเราจะเจอไอ้นี่มัสยิดที่สวยที่สุดในประเทศสิงคโปร์เลยชื่อว่าสุลต่านมอสเค ดูเพื่อนของเรา
เนี่ยแม็กไอ้สัตว์มา ตัดงบยิ่งกว่าตัดรถยิ่งกว่า
เฮ้ยกูมาผิดทางว่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตาม หาที่พัก
อุ้ยที่รถเบรกแบบจึกเลยอะ
เดี๋ยวดูเขาจอดให้เราเลย แต่ว่าอันนี้ผิดกฎหมายนะเดี๋ยวต้องฟ้องตำรวจ ได้เขียวต้องเดิน
ตรงไปปะ
เออตรงไปตรงไปแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวขวาแยกหน้า เฮ้ยกูเจอต้นไม้อีกแล้วเนี่ย แต่ได้อยู่ในป่า
ฝั่งนู้นก็มีนะ
เออ มึงสีเขียวอะ เขียวแบบดื้อๆเฮ้ยนี่เจอแล้ว เออวิธีมาหารดูต่างประเทศเขาไม่ใช้ทางม้าลายนะแต่เขาใช้เป็นแบบว่า
ไปปะ
ไม่ได้ต่างประเทศสิงคโปร์เขาใช้แบบเป็นเส้นแบบเส้นปะเปล่าแบบนี้
ได้ทุก
ก่อนที่เราจะถึงเราหลงทางอยู่นานมาก เพราะว่าตอนนั้นแอป Google Map ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบผม ให้ลองใช้โหมด Live View ในการเดินดู
เยี่ยอร่อยจริงว่ะ
เป็นโหมดนำทางด้วยระบบ เอ อาร์ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆดูแผนที่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะไม่หลงทางอีกด้วยและแล้วเราก็มาถึงที่พักที่อยู่บนอวกาศ
เออติกล่าครับ
ซึ่งจะเป็นยังไงไปชมได้ใน อี พี ถัดไปได้เลย และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง maxpitgo ด้วยนะครับ
อันนี้นะครับอย่าทำผิดกันนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีทหารนะครับมีปืนจริงๆด้วยนะ ก็ถ้าทุกคน เห็นนะครับก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยนะ ผมว่าเขาเป็นทหารจริงๆนะเนี่ยดูดิเขามี มีปืนด้วย แถวนี้เนี่ยมันเถื่อน